พยายามศึกษามองเห็นชัดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ทั่วไปในบ้านในเรือนใน นี่คือว่าจะต้องมีความรู้ แล้วก็ต้องมีการปฏิบัติ ต้องได้รับผลของการปฏิบัติ การปฏิบัติในสูงสุดนี่ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด แล้วก็ได้ผลของการปฏิบัติมาสองคือสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติ เอามารวมกันเข้ามันก็เป็นสิบนั่นหมายถึงทั้งปฏิบัติและผลของการปฏิบัติ ส่วนปริยัตินั้นเรียนได้ทั่วไปเรียนเรื่องอะไรที่มันเป็นหลักพระพุทธศาสนา เรียกว่า เรียกว่าปริยัติทั้งนั้นคือยังไม่ได้ปฏิบัติ จะเรียนเรื่องอริยสัจก็ได้ยังไม่ได้ปฏิบัติก็เรียกว่าเป็นปริยัติ เรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็ได้ยังไม่ได้ปฏิบัติก็เป็นปริยัติ เรียนเรื่องสุญญตาอนัตตาอะไรสูงสุดไปก็ได้ยังไม่ได้ปฏิบัติมันเป็นเรื่องของปริยัติ เรียนซะให้ เพียงพอที่จะดับทุกข์ ที่พูดคืนก่อนว่ากำมือเดียว กำมือเดียวจริงแต่มันเพียงพอ มันไม่ต้องเรียนทั้งหมดทั้งสิ้น เรียนหมดเท่าที่จำเป็นจะดับทุกข์ใช้ในการดับทุกข์ ทีนี้เราก็จะพูดกันเลยไปถึงไง รายละเอียด ของการที่ทุกข์มันดับไป ที่เรียกว่ามรรคผลนิพพาน ดับทุกข์ในที่นี้มารวมเรียกว่ามรรคผลนิพพาน มรรคคือฆ่ากิเลส ผลคือ กิเลสดับ ทุกข์ดับ นิพพานก็คือเย็นเพราะว่าไฟคือกิเลสมันดับ เขามีหลักที่จะได้ศึกษา กันได้ง่ายๆมีอยู่เรียกว่า สังโยชน์สัญโยชน์หรือสังโยชน์ก็เรียกสัญโยชน์ก็เรียก สิบประการสิบประการ เรื่องนี้มีประโยชน์มากน่าสนใจอย่างยิ่ง การที่บุคคลจะ ละจะเปลี่ยนจากปุถุชนไปเป็นพระอริยเจ้าเนี่ย ก็วัดกันด้วยสัญโยชน์สิบประการ ซึ่งคนตามธรรมดามีครบถ้วนสิบประการ แล้วก็ค่อยละไปละไปก็ได้เป็นพระอริยเจ้าขึ้นไปตามลำดับตามลำดับตามลำดับ ด้วยการ ศึกษาปฏิบัติรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา หลายหลายหลายระดับนะ ระดับต้นระดับแรกก็ทำให้เป็นพระอริยเจ้าขั้นต้นต้น รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาสูงลึกขึ้นไปอีกก็ทำให้เป็นพระอริยเจ้าขั้นที่สูงขึ้นไป รู้อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละยิ่งขึ้นไปอีก มันก็เป็นพระอริยเจ้าที่สูงขึ้นไป จนกระทั่งรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาถึงที่สุดนั่นก็เป็นพระอริยเจ้า ชั้นสูงสุดคือเป็นพระอรหันต์ ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องราวอะไร เรื่องเดียว เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่ว่ามาแล้ว เห็น มาตามลำดับ ถ้าจะแยกให้มัน เห็นเป็นหลายเรื่องซับซ้อนหลายเรื่องก็อย่างที่ว่า ถ้าไม่แยกก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสามอย่างก็พอ ที่แยกเป็นเห็น ธรรมจิตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตาสุญญตาตถาตาอตัมมยตานั่นนะ มันเป็นแยกโดยละเอียดแยกโดยละเอียด มันก็วิชาเทคนิคแยกให้มันละเอียด ที่มาดูที่เราจะรู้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 กันได้จริงรู้จักกันได้จริงดีกว่า สังโยชน์สิบคืออะไรมีอยู่อย่างไรแล้วก็ละไปอย่างไร คนธรรมดามีสังโยชน์สิบเต็มครบหนาปึก แต่ละอันละอันหนาปึก ที่หนึ่งเรียกว่าสักกายทิฏฐิ ความ หลงผิด ว่ากายนี้ของตน สักกายทิฏฐิ ทิฏฐิในที่นี้ความเห็นผิด ว่าสักกายะสะแปลว่าของตนกายะแปลว่ากายสักกายะแปลว่ากายของตน ทิฏฐิเห็นผิดว่ากายนี้ของตน มันมาแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่ลูกเด็กๆมามันก็มี แล้วยิ่งกว่านั้นอีกมันเป็นสัญชาตญาณ ความรู้สึกได้เองในสิ่งที่มีชีวิตจิตใจ จะเป็นคนก็ได้เป็นสัตว์ก็ได้แม้ต้นไม้ก็ได้แต่มันละเอียด พูดไปมันก็เถียงกัน แต่ขอให้เชื่อไว้เถอะว่าถ้ามันมีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกแล้วมันจะต้องมีความรู้สึกว่าตัวตน ตัวตนของตน แต่มันยังไม่แสดงออกหรือเรียกว่ามันยังหลับอยู่มันยังไม่บานออกมา ไอ้ความรู้สึกอันนี้ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาแต่มันมีมาแล้วในความรู้สึก โดยสัญชาตญาณที่เรียกว่า instinct วิชาเรื่องเรื่อง instinct ของไอ้สมัยปัจจุบันก็จะมีอะไรกันก็ตามใจมีก็เหมือนเหมือนกันที่จริง แต่ว่าในทางพุทธศาสนาเรานี่อันแรกที่สุดก็คือ instinct หรือสัญชาตญาณว่าตัวตนตัวตนของตน ว่าตัวตนของตนมีตัวฉัน พอเด็กเขาคลอดออกมาจากท้องแม่ สิ่งต่างๆเริ่มทำหน้าที่ โดยเฉพาะมันสมองทำหน้าที่ได้ ตามการกระตุ้นของสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรอบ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 ด้านนี้ สมองก็ทำหน้าที่ เด็กจึงรู้สึกนั่นนี่โน่นไปทุกอย่างตามที่มันจะรู้สึกได้ เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไม่ทำหน้าที่มันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรเพราะเด็กนอนอยู่ในท้องมารดาก็เหมือนกับนอนหลับ พอออกมาจากท้องมารดาเนี่ยมันก็เริ่มสัมผัส ได้ด้วยตาด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกายด้วยใจ มันก็รู้สึกต่ออารมณ์ทั้งหลายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู่น ไปตามที่มันจะรู้สึกได้ตามธรรมชาติ แต่ที่มันมีความหมายมากก็คือมันรู้สึก เป็นเวทนา เป็นเวทนียะ สัตว์ขึ้นมาคือสัตว์ที่มีเวทนาทำหน้าที่ได้ พอมันออกมาจากท้องแม่มันคงจะร้องแว่ เพราะมันจะร้องแว่เพราะเหตุว่ามันมีอะไรมากระทบ อากาศมากระทบอะไรมากระทบซึ่งมันผิดธรรมดามากมันก็ร้อง หรือว่า มันได้กินน้ำก่อนจะกินน้ำนมมันก็ต้องมีความรู้สึกน้ำเป็นอย่างไร พอกินนมได้มันก็รู้สึกว่านมเป็นอย่างไรมันก็เป็นความรู้สึกว่า พอใจหรือไม่พอใจ อร่อยหรือไม่อร่อย ในความรู้สึกนี้มันก็เริ่มมี ไอ้ความรู้สึกว่าตัวตนมันก็สวมรับ เอาว่า ของเราอร่อยแก่เราอร่อยของเรา นี่เด็กๆจึงเริ่มรู้สึก ตัวตน เป็นของเรา เมื่อมันอร่อยมันก็เป็นตัวตนของเราอย่างหนึ่ง เมื่อไม่อร่อยมันเป็นตัวตนที่ตรงกันข้าม นี่เป็นศัตรูของเราไปเลย เนี่ยมันเริ่มสูงรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นตามความรู้สึกที่มันเข้มข้นมากขึ้น คอยสังเกตดูดีว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจมันรู้สึกได้มากขึ้นมากขึ้นตามอายุของเด็กที่มันเติบโตขึ้นมาทุกวัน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  จนกระทั่งมันรู้สัมผัสทั้งห้า ทางตาเนี่ยเขาก็เอาของสวยๆมาแขวนให้ดูแขวนข้างเปลให้ดู ทางหูเขาก็กลับขับกล่อมร้องเพลงให้ฟัง ทางจมูกเขาก็ให้ดมให้ ได้กลิ่นที่ที่ที่ดี ที่หอมที่ทางลิ้นก็รสก็ดีขึ้นไปสูงขึ้นไปอาหาร สัมผัสผิวหนังก็ยิ่งขึ้นไป ทำให้นิ่มนวลทำให้อบอุ่นทำให้สบายแก่เนื้อหนังแก่ผิวหนัง มากขึ้นไป จิตใจมันก็มากขึ้นไปตามตามความรู้สึกตาหูจมูกลิ้นกาย จิตใจก็มากขึ้นไป ให้ความรู้สึกว่าตัวกู พอใจหรือไม่พอใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่มันก็มากขึ้นไปตามมากขึ้นไปตาม จนรู้ว่าอร่อยของกูความสุขของกูไม่อร่อยของกูความทุกข์ของกู